ชิบะจะทำให้ Robinhood นะครับกลับมามีรายได้เหมือนเดิมได้หรือไม่ ฉะนั้นวันนี้เราไปติดตามชมเนื้อหาสาระสำคัญในคลิปนี้ด้วยกัน เดี๋ยวเราไปติดตามชมในคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
คือ Coin New Moon
ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เราก็มาติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ Robinhood ด้วยกันนะครับ แล้วก็มาวิเคราะห์ข่าวด้วยกันว่า SHIBA INU เนี่ยจะสามารถช่วยกระเตื้องให้รายได้ของ Robinhood เนี่ยกลับมาได้หรือไม่นะครับ แล้ว Robinhood คาดหวังเกี่ยวกับ SHIBA INU มากน้อยขนาดไหนอ่ะเรามาดูข้อมูลด้วยกัน เขาบอกว่าในรายงานประจำไตรมาสนะครับ ล่าสุดของ Robinhood รายงานรายได้และผู้ใช้งานลดลงนะครับ ผู้ใช้งานเลยรายได้นะครับโดยรวมรายเดือนเนี่ยลดลงเหลือประมาณ 15.9 ล้านคน ลดจากประมาณ 17.7 ล้านคนในปีที่แล้ว และ 17.3 ล้านคนในไตรมาสก่อนหน้านั้นนะครับ รายได้เฉลี่ยผู้ใช้ลดลงเหลือประมาณ 53 ดอลลาร์จาก 137 ดอลลาร์ในปีที่แล้ว และ 64 ดอลลาร์ในไตรมาสก่อนหน้านั้นนะครับ ในทำนองเดียวกัน รายได้สุทธิโดยรวมลดลง 43% สู่ 299 ล้านดอลลาร์ เทียบกับประมาณ 522 ล้านดอลลาร์ในไตรมาสแรกของปี 2564 นะครับ จากข้อมูลนายหน้าค้าปลีกนะครับ รายรับการซื้อขายของคริปโตนะครับ ลดลงประมาณ 39% เหลือประมาณ 54 ล้านดอลลาร์ ถึงแม้ว่าตอนนี้ก็ยังคงแซงหน้ารายรับการซื้อขายตราสารทุนที่ประมาณ 36 ล้านดอลลาร์ก็ตามนะครับ ปีที่แล้วตัวเลขของคริปโตและตราสารทุนอยู่ที่ 88 ล้านดอลลาร์ และ 133 ล้านดอลลาร์ตามลำดับนะครับ เราเห็นว่าตอนช่วงในปีที่แล้วก็มีปัญหาเรื่องของคริปโตนะครับ มีเขาเรียกว่าตลาดคริปโตนะครับ อยู่ในช่วงของสีแดงเดือดนะ ก็นับตั้งแต่ประมาณพฤศจิกาเนี่ย จนมาถึงไตรมาสที่2นะครับ ในเดือนแรกของเมษาเนี่ย นับไปก็ 6 เดือนแล้วนะครับ รวมถึง Robinhood มีปัญหาเรื่องรายได้ตั้งแต่ Dogecoin เนี่ยนะครับ มีปัญหาแล้วนะครับทำให้ตอนนี้เราก็เห็นเลยว่า SHIBA INU เนี่ยก็มีความสำคัญมากๆนะครับเขา Robinhood เนี่ยเตรียมแล้วที่จะรับ SHIBA INU นะ เพื่อจะทำให้รายได้ของตัวเองกลับมานะครับ แล้วก็มีอีกหลายเหรียญนะครับที่ชิบะทาง Robinhood เนี่ยทำการรับนะครับเข้ามาด้วย ไม่ว่าจะเป็น Compound Polygon Solana นะครับ แล้วก็ SHIBA INU นั่นเอง เพื่อจะมาช่วยนะครับว่าใน หลังจากนี้นะครับในปีนี้ SHIBA INU แล้วก็เหรียญต่างๆเนี่ยจะมาช่วย เพิ่มรายได้ให้กับ Robinhood หรือเปล่านะครับ Robinhood ก็ ปากแห้งมานานเลยนะครับรายได้หดหายไปเกือบครึ่งเนื่องจากว่าชิบะ นะครับก็เป็นกระแสกับ Robinhood เนี่ยนานเหมือนกันนะครับเราก็นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็ใช้ ตัวเลขนี้แหละนะครับเรื่องของรายได้ที่หดหายของ Robinhood น่ะในการวิเคราะห์ว่า Robinhood เนี่ยต้องรับชิบะ นะครับแล้วก็ Robinhood นะครับเมื่อวันประมาณวันที่ 13-14 เมษายนก็รับ SHIBA INU เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ราคาของ SHIBA INU เนี่ยก็มีการขยับขึ้นเล็กน้อยนะครับเกือบ 25% นะครับอยู่ที่ 0.04 ตัว 3,000 ดอลลาร์แต่ตอนนี้ราคาไม่เหลือเลยครับอยู่ที่ 0.04 ตัว 2,220 ดอลลาร์นะครับณเวลาปัจจุบันนะครับเราก็เห็นนะว่า เรื่องของราคาของชิบะนะครับค่อนข้างลดลงอย่างรวดเร็วเนื่องจากว่า สภาวะของเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาและ นโยบายการปรับสภาพเงินเฟ้อด้วยนะครับทำให้ตลาดคริปโตเนี่ยกลายเป็นสีเลือดอีกครั้งหนึ่งและคราวนี้แดงแบบ กลับไปนะครับก่อนปีใหม่อีกนะครับก็น่าเห็นใจนะ เอาแหละนะครับตอนนี้ Robinhood เขาก็พยายามนะครับที่จะขยายเขาเรียกว่าแฟรนไชส์ของตัวเองนะครับก็เลยเข้ามาซื้อกระดานเทรดที่ชื่อว่า Siglu Ltd นะก็คือ Siglu นะครับในประเทศอังกฤษก็ต้องเตรียมตัวดูข่าวว่าเขาจะมีการ list เหรียญ SHIBA INU เมื่อไหร่บริษัท Siglu ตรงนี้นะครับและผมเชื่อว่าการซื้อ Siglu ตรงนี้นะครับเขาตั้งใจแล้วว่าจะเอา SHIBA INU เข้ามาแล้วก็เปลี่ยนคู่เทรดนะครับเป็น เพิ่มคู่เทรดนะครับเป็นเงินยูโรกับเงินปอนด์สเตอร์ลิงของอังกฤษนั่นเองนะครับ ดังนั้นข้อมูลเนี่ยมีประมาณนี้นะครับเราเห็นเลยว่า ทาง Robinhood เนี่ยเขาก็พยายามแล้วล่ะที่จะ list SHIBA INU นะครับเข้ามาแล้วก็ พยายามที่ทำเขาเรียกว่าตีโจทย์การตลาดให้แตกนะครับโดยที่เข้าไปอังกฤษเพราะว่าในประเทศอังกฤษเนี่ยคนบ้าเหรียญมีมเยอะสมัยที่ Dogecoin ดังๆของอีลอน มัสก์นะครับก็ กลายเป็นกระแสไวรัลกันค่อนข้างพอสมควรเลยและรวมถึงมีหลายคนนะครับยอมที่จะติดหนี้จากบัตรเครดิตนะไปลงทุนใน Dogecoin นั่นเองนะครับเพื่อหวังว่า Dogecoin จะเพิ่มกำไรจากการลงทุนของตัวเขาเองด้วย เอาแหละนะครับ Robinhood ก็ยังมั่นใจต่อไปนะครับว่า SHIBA INU มาแน่ เขาถึงได้ขยายเข้าไปซื้อกิจการใน Siglu นะครับแล้วเขาก็มั่นใจมากขึ้นว่า SHIBA INU เนี่ยจะ มีจังหวะนะครับที่เป็น High Meme Season นะครับคือช่วงเวลาของเหรียญมีมนะครับเหมือนทุกๆปี เอาแหละนะครับเราก็ต้องนั่งติดตามดูด้วยกันนะครับว่าจะเมื่อไหร่ก็นั่งติดตามดูนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเราก็มีหลายช่องทางและช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักเข้ามาที่เพจนะครับเดี๋ยวเราส่งลิงก์ QR